สวัสดีครับพวกผมนะครับจากโครงงานเรียนเก็บขยะควบคุมและการจับมือคุยครับจากโรงเรียนทั้งทว่ากับผมนายผิดสุดแท่งครับกับผมนายชิยพลธรรมชาติครับผมนายปิชมลยิริศครับครับในส่วนที่มาสำคัญนะครับก็คือพวกเราครับได้พบเจอปัญหาขยะในงานครับซึ่งมีอยู่จำนวนมากครับแล้วก็การที่เราเก็บครับมันก็เสี่ยงต่ออันตรายครับไม่เป็นสารเคมีเชื้อโรคหรืออาจจเกิดอุบัติเหตุได้ครับถ้าเราจิงได้ผลิต เรือน so ี K ้ขึ้นมาครับเพื่อความสะดวกแล้วครับปลอดภัยในการเก็บขยะครับครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อออกแบบเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยประทุนนะครับสอนะครับเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยบระทุนนะครับสมมติฐานนะครับหนึ่งนะครับเรือเก็บขยะมีรูปแบบที่เหมาะสมในการควบคุมและเก็บขยะอยู่นน้านะครับสอนะครับเรือเก็บขยะนะครับมีประสิทธิภาพในการควบคุมที่ทางและความเร็วครับตัวแปรนะครับตัวแปรต้นนะครับเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลผ่านปรทุนนะครับตัวแปรตามนะครับ ประสิทธิภาพของระอเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยมุทุนนะครับและตัวแปรควบคุมแหล่งน้ำที่ทําการทดลองและตัวผู้คนทําการทดลองครับครับวมาเป็นข้บเการ็งเนินการนะครับก็คือแหนแดงเชื่เพื่อสร้างเรือเก็บขยะที่มีขนาดประมาณกว้าง40เซนติเมตรความยาว50เซนติเมตรและก็ความสูง40 30เซนติเมตรครับก็สองนะครับก็คือการอธิบายขอบเขต การดูแปสภาพของเรจุแก่ครับซูแกะเรียนการคิดวิจัยก็เขามาเทียนในงานในงานข้นที่ครับก็สามครับจะลองในบ่อขนาดเล็กในโรงงานที่ว่าครับครับต่อมานะครับก็คือขั้นตอนการบริงานนะครับอย่างแรกครับเอาออกแบบตัวเรื่องของเราในแอปออกแบบออนไลน์ครับแล้วก็กําหนดตัวส่วนต่างๆครับว่าส่วนไหนเป็นวันส่วนไหนเป็นการควบคุมครับออกมาครับเราก็ได้ประกอบองค์กรต่างๆครับด้วยกันครับเช่น ตัวบูทูธตัวควบคุมเหรอครับจากนั้นเราก็ประกอบตัวเรือตัแบบพิรล่างไว้แล้วก็ประกอบเรือให้สามารถใช้กันได้ครับต่อมาครับเราทดสอบความเร็วของเรือ,อ,อนนครับด้วยการที่เราวัดระยะทางทั้งหมด10เมตรครับเอ่อระยะทางทั้งหมด3ระยะทางครับก็คือ5เมตร10เมตรแล้วก็20เมตรครับโดยขับเรือไปข้างหน้าครับทั้งหมด3ครั้งครับพบว่าความเร็วของเรือตอน5เมตรเน,นี่ยอยู่ที่0.24เมตรต่อวินาทีครับตอนน่อมาครับความเร็วของเรือตอนในระยะ สิบเมตรนะครับอยู่ที่0.2คูณเมตรต่อเมตรทีระยะยี่สิบเมตรอยู่ที่0.2คูณไมตรต่อเมตรทีครับโดยเฉลี่ยแล้วความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่0.2คูณเมตรต่อเมตรทีครับต่อมาครับเราวัดความเร็วของเรือขนาดที่มีแค่อยู่ครับถ้าอยากก็คือขวดน้ำขนาด0.2ครับคำทั้งหมดสองจำนวนครับก็คือห้าแล้วก็สิบขวดครับโดยว่าระยะทางระยะที่สิบเมตรโดยพบว่าความเร็วของเรือเนี่ยตอนมีขัวห้าขวดเนี่ยมันจะอยู่ที่0.21เมตรต่อเมตรทีครับ ต่อมาครับพอมี10ขวดเนี่ยความเร็วของเรืออยู่ที่0.2เมตรต่อวินาทีครับโดเฉพาะอย่างนั้วเนี่ยความเร็วของเรืออยู่ที่0.2เมตรต่อวินาทีครับต่อมาครับเราทดสอบระยะการเชื่อมต่อครับโดยการที่เราวัดให้ะทาทั้งหมด5 20เมตร1 5เมตร20เมตรจนถึง90เมตรครับโดยพบว่าระยะทาง80เมตรเนี่ยเรือสามารถควบคุมได้ดีครับต่อมาครับระยะ85เมตรเริ่มมีความเสียงครับแล้วก็ต่อมาในระยะ90เมตรเนี่ยเรือสามารถควบคุมได้แล้วครับครับอภิบายผลนะครับจากผลการทดลองทำให้ทราบว่า ความเร็วของเรือโดยปกตินะครับมีความเร็วอยู่ที่0.72หรืออยูต่อผมไม่ต่อวินาทีนะครับซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมแก่การเก็บขยะบนผิวน้ำนะครับต่อมานะครับความเร็วของเรือเก็บขยะขนาดที่มีขยะอยู่นะครับซึ่งจากผลการทดลองพบว่าความเร็วของเรือเท่ากับ0.2เมรต่อวินาทีซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมแก่การเก็บขยะเอามาขึ้นฝั่งนะครับสามนะครับระยะสัญญาณเชื่อมต่อของโมชุนนะครับซึ่งจากผลการทดลองพบว่าในระยะ80เมตร เราสามารถควบคุมเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับต่อมาในในระยะ85เมตรเริ่มมีความไม่เสถียรในการควบคุมและระยะ90เมตรไม่สามารถควบคุมได้ครับครับต่อไปนะครับเป็นข้อเสนอแนะนะครับก็คืออย่างแรกคือทําตัวเกี่ยวขยะก็คืออยู่ตรงนี้ครับเพื่อให้มันเกี่ยวได้ง่ายขึ้นแลวก็ขยะไม่หลุดขึ้นครับก็สอนก็คือเปลี่ยนวัสดุโครงสร้างของเรือจากที่เอาจจะเป็นเหล็กหรืออะไรก็ได้ที่แข็งแรงกว่านี้ครับหรก็ต่อกว่านี้ครับก็สามครับก็คือ ตัวกั้นให้กับใบพักครับไม่มันไม่ได้ติดกับกิ่งไม้หรือสิ่งต่างๆ<ด>เราขอจบการนำเสเนอแค่นี้ครับ